แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดปลดเอริกเทนฮาก หลังผลงานตกต่ำส่งรุดฟานนิสเตลรอยคุมทีมชั่วคราว วันที่ ยี่สิบแปด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สโมสรฟุตบอลแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด ประกาศยุติบทบาทของเอริกเทนฮากในตำแหน่งผู้จัดการทีม หลังจากฟอร์มการเล่นของทีมในฤดูกาลนี้ไม่เป็นไปตามเป้าหมายที่สโมสรและแฟนบอลคาดหวัง โดยสาเหตุหลักมาจากการพ่ายแพ้ต่อเวสต์แฮมยูไนเต็ดด้วยสกอร์หนึ่งต่อสอง ซึ่งเป็นความพ่ายแพ้ครั้งล่าสุดของทีม และส่งผลให้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดร่วงลงสู่อันดับที่ สิบสี่ ของตารางคะแนนพรีเมียร์ลีก เก็บได้เพียง สิบเอ็ด คะแนนจากการลงสนาม เก้า นัด นับเป็นผลงานที่ไม่ค่อยดีนักสำหรับทีมระดับแนวหน้าของลีก การตัดสินใจครั้งนี้นับเป็นอีกหนึ่งช่วงเวลาสำคัญที่สโมสรต้องเปลี่ยนแปลง เพื่อหวังให้ทีมสามารถกลับมาอยู่ในเส้นทางการแข่งขันระดับสูงอีกครั้ง แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแสดงความขอบคุณต่อเอริกเทนฮาก ที่ได้สร้างความสำเร็จในช่วงสองปีที่ผ่านมา ด้วยการคว้าแชมป์สองรายการหลักของอังกฤษ คือคาราบาวคัพและ เอฟเอคัพ แม้ว่าเอริกเทนฮากจะทำให้ทีมกลับมาประสบความสำเร็จในถ้วยเหล่านี้ แต่ผลงานในพรีเมียร์ลีกกลับยังไม่สามารถนำทีมให้คงเส้นคงวาได้เท่าที่ควร ซึ่งความคาดหวังในปีนี้คือการต่อสู้เพื่ออันดับต้นๆ และตำแหน่งในแชมเปี้ยนลีก เอริกเทนฮากเข้ามารับตำแหน่งผู้จัดการทีมของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด ด้วยความหวังที่จะสร้างความเปลี่ยนแปลง หลังจากที่ทีมผ่านช่วงเวลาที่ไม่ค่อยดีในช่วงก่อนหน้า เขาสามารถพาทีมกลับมาคว้าแชมป์ได้ในถ้วยใหญ่ๆของอังกฤษ สร้างความสุขให้กับแฟนบอล แต่ในฤดูกาลนี้ ทีมกลับประสบปัญหาหลายด้าน ทั้งการบาดเจ็บของผู้เล่นคนสำคัญ การขาดความคมในแดนหน้า รวมถึงระบบการเล่นที่ยังไม่เข้าที่ ทำให้สโมสรไม่สามารถสร้างผลงานที่ดีในลีกได้ จากแถลงการณ์ของสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด ระบุว่า เราขอขอบคุณเอริกเทนฮาก สำหรับความทุ่มเทและผลงานที่เขาทำให้กับเรา แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจะระลึกถึงความสำเร็จที่เขาพาเรากลับมาสู่เส้นทางแชมป์ และขอให้เขาโชคดีในเส้นทางข้างหน้าของเขา โดยสโมสรได้ประกาศแต่งตั้งรุดฟานนิสเตลรอย อดีตกองหน้าตำนานของทีมเข้ามารับหน้าที่หัวหน้าโค้ชชั่วคราวไปก่อน การตัดสินใจแต่งตั้งรุดฟานนิสเตลรอย ในครั้งนี้เป็นความหวังใหม่ของแฟนบอลที่คาดหวังว่าเขาจะสามารถปลุกขวัญ และเรียกฟอร์มเก่งของทีมกลับคืนมา รุดฟานนิสเตลรอยจะทำงานร่วมกับทีมโค้ชชุดปัจจุบัน ซึ่งได้รับการสนับสนุนจากสโมสรอย่างเต็มที่ เพื่อสร้างความมั่นคงในทีมช่วงระหว่างการหาผู้จัดการทีมถาวร การเข้ามารับตำแหน่งของอดีตกองหน้าชื่อดังผู้นี้ จึงถือเป็นการสร้างความหวังใหม่ของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในการเดินหน้าต่อไป นอกจากนี้ การเปลี่ยนแปลงผู้จัดการทีมในครั้งนี้ยังเป็นอีกบททดสอบสำหรับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด ที่พยายามจะฟื้นคืนสถานะทีมที่แข็งแกร่งในยุคพรีเมียร์ลีกยุคใหม่ แฟนบอลและผู้สนับสนุนทีมทั่วโลกต่างเฝ้ารอคอยการกลับมาของทีมอย่างใจจดใจจ่อ ในช่วงที่กระแสข่าวการปรับเปลี่ยนผู้จัดการทีมยังคงเป็นที่จับตามอง โดยมีข่าวลือเกี่ยวกับโค้ชชื่อดังหลายราย ที่อาจเป็นตัวเต็งในการรับหน้าที่ผู้จัดการทีมคนถัดไปของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด จะก้าวผ่านการเปลี่ยนแปลงครั้งนี้ได้อย่างไร แฟนบอลทั่วโลกคงต้องติดตามต่อไปว่าอนาคตของสโมสรนี้จะไปในทิศทางใด และผู้จัดการทีมถาวรคนใหม่ จะสามารถพาทีมกลับสู่เส้นทางแห่งความสำเร็จในพรีเมียร์ลีกได้หรือไม่